สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็พาวัวกับควายมาเที่ยวทะเลกันนี่เอง วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยว้าเราอยู่ที่หัวหินกันนะคะ อ่าพี่บัวพี่ควายไปเดินเล่นกันเลย ไป เออเออ นี่ดูดูดู เออเออพี่ควายพี่ควายใจเย็นเด้อ เฮ้ เดินจ้า เดินมาเลย สวัสดีเด็กๆ ใจเย็นนะจ๊ะ อ่าเดินสวนทางกันหน่อย เอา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  มาทักทายมาทักทายกล้องวัว วัวทะเลกับควายทะเล ควายวันนี้ไปไหน มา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  ไปพี่วัวเดินไปหาพี่ควายหน่อยแล้ว พี่ควายมาที่อีกแล้ว ชอบเดินมากล้องเร็วเลย ไปเดินไป ตามกันไป ล้ม
หัวที่หัว
ไปจ้า เดินลำบากยากเย็นนิดนึง เอออยากจังเลจังเลว่ะ เกเรเพื่อนสิ เราก็ค่ะอ๋อตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยังไม่มีแรงเดินแล้วอะ